ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการปิดตัวสแกนไวรัส การลงเกม การอัป patch ตัวเกมนะครับ อย่างแรกเลยเราจะไปปิดตัวสแกนไวรัสกันก่อนนะครับ ให้เราเข้ามาตรงที่ตัว setting นะครับ Update and Security นะครับ ตัวนี้ เราก็กด Windows Security นะครับ จะไปไวนิดนึงนะฮะ แล้วกดคำว่าตัวไวรัสนะครับ เป็นรูปโล่นะฮะ รูปโล่ กดขึ้นมาปุ๊บนะฮะ กดคำว่าเลื่อนลงมาหน่อยนะครับ กดคำว่า manage setting นะครับ โอเค ถ้าสำหรับใครที่เปิดอยู่นะฮะ มันจะเป็นตรงคำว่า on แบบนี้นะครับ ให้เรากดปิดนะฮะ กด 1 ครั้งแล้วก็กด yes นะครับ ให้ปิดตัว real time ตัวนี้ real time protection ตัวนี้นะครับ ปิดไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือการปิดตัวสแกนไวรัส ปิด firewall เรียบร้อยละ ต่อไปให้เรามาจัดการตัวเกมนะครับ ไฟล์เกมที่เราโหลดมานะครับ ผมแนะนำว่าให้เราปิดตั้งแต่ก่อนโหลดเลยยิ่งดีนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดไว้ตอนเราโหลดไฟล์มาอาจจะเสียได้นะครับ ต้องโหลดใหม่พอได้ไฟล์มาปุ๊บให้คลิกขวาครับ แล้วกดตัว extract เนี่ยฮะ to ตัวล่างสุดนะครับ เป็นรูปสมุดตัวล่างสุดตัวนี้นะครับ กดไปเลยครับ แล้วให้กดคำว่า yes to all นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะทำการแตกไฟล์ทั้งหมดนะครับ ที่บีบอยู่ในนี้นะครับ พอแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมแตกแล้วนะครับ พอแตกไฟล์เรียบร้อยนะ มันจะได้ไฟล์มาประมาณนี้ครับ โฟลเดอร์มาประมาณนี้ครับ โอเค พอเราได้แตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดเข้าไปคำว่า patcher นะครับ เพื่อที่จะทำการอัป patch ตัวเกมก่อนเข้าเกมนั่นเองนะครับ นี่ครับ มันจะมีตัวเข้าเกมคำว่า patcher นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับอัปเดต patch ต่างๆนะครับ โอเค กดเข้าไปเลยครับ แล้วกดคำว่า yes นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างมาประมาณนี้ครับ ให้เรากดคำว่าอัปเดตเดี๋ยวนี้นะฮะ กดเข้าไปเลยครับ อาจจะมีตัวอัปเดตนะฮะ ให้เราติ๊กนะฮะ ทั้ง 3 ช่องนะครับ ให้เราติ๊กทั้งหมดเลยครับ แล้วกด confirm ครับ พอเรากดตัวอัปเดตเรา confirm เรียบร้อยนะครับ กดติ๊กทั้ง 3 ช่องแล้วกดคำว่า confirm เรียบร้อย มันจะมาทางหน้ามาหน้านี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็น patch ล่าสุด มันจะทำการ run patch ไปเหมือนเกมทั่วๆไปครับ มันจะทำการ run patch ไปเรื่อยๆ หลอดตรงนี้ฮะ หลอดสีเหลืองกับหลอดสีฟ้ามันจะวิ่งนะครับ แต่ถ้าตัวคนไหนนะครับ เป็น patch ล่าสุดแล้ว มันจะไม่วิ่งนะครับ มันจะเหมือนผมเนี่ยฮะ เกมเวอร์ชัน57 นะครับ การอัปเดตเกมเสร็จสมบูรณ์นะครับ อันนี้คือเป็น patch ล่าสุดแล้วนะครับ ให้เรากดสตาร์ทได้เลย เล่นเกมได้ปกติเลยครับ มีประมาณนี้ฮะ นะครับ การลงเกม การปิดตัวสแกนไวรัส การอัพแพทตัวเกมนะครับ มีประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ